สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนุร้อยเอ็ด channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับก็จะเป็นงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2567 นะครับผม คลิปนี้นะครับผมสร้างมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมก็ไม่ได้เดินทางไปนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีตัวเลขในอ่างน้ำมนต์มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์มีตัวเลขไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ เหมือนเดิมก็จะมี 6 ตัวด้วยกันนะครับ มีเลข 0 เลข 5 เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 3 นะครับ 6 กับ 9 ตัวด้วยกันนะครับผม แต่ว่างวดนี้ ผมว่าจะตาม 6 4 4 6 อยู่นะครับผม เพราะว่า มันสวยงามนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถูกใจ ตัวไหนก็จับคู่คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ก็ สวยสดงดงามเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 นี้นะครับผม ยังไงก็ตามนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลที่ 1 ด้วยนะครับ โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ